ครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมา เรียนรู้ฝึกนะครับ การใช้งาน โปรแกรม SolidWorks นะครับในการเขียนแบบ นะครับ วันนี้แบบงานของเรานะครับนี่คือแบบงานของเรานะครับ เป็นตัวอย่างแบบงานของเราวันนี้เราจะมาทำให้เสร็จ ภายในคลิปเดียวเลยนะครับ เริ่มต้นกันเลยนะครับ สังเกตจากแบบงานของเรานะครับ หน่วยของเราจะเป็น นิ้วนะครับนะครับหน่วยของเราจะเป็นนิ้วนะครับ เราก็เริ่มเลยแล้วกันนะครับ เริ่มต้นนะครับ เราก็ไฟล์งานขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็ new นะครับ แล้วก็ part นะครับ แล้วก็โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับตัวมุมด้านล่างนะครับ ก็จะมีหน่วยให้เราเปลี่ยนอยู่นะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนนะครับจะเพี้ยนนะครับ เพราะว่า หนึ่งนิ้วก็เท่ากับนะครับ สองจุดสี่ นะครับ สองจุดห้าสี่ นะครับมิลลิเมตรนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างต่างกันนะครับ เวลาเปลี่ยนมันก็จะเพี้ยนนะครับ สเก็ตเราก็จะเพี้ยนไปนะครับ ก็เปลี่ยนก่อนนะครับ ก็เป็นนิ้วนะครับ ไอ พี เอส นะครับ เปลี่ยนเสร็จแล้วก็ดูแบบอีกทีหนึ่งนะครับ แบบงานของเราก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ มีลักษณะทรงกลมแล้วก็มีตัว ฉากอยู่แท่งหนึ่งนะครับ เราจะเขียนฉากขึ้นมาก่อนนะครับ โดยการใช้สเก็ตนะครับ ก็เลือกที่ plane ก่อนนะครับ เลือกที่ front plane นะครับ คลิกเลือกที่ front plane นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็คลิก เลือกที่สเก็ตนะครับ เสร็จปุ๊บก็ create sketch นะครับ คลิกเลือกนะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ พอได้ create sketch นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ใช้คำสั่ง line นะครับในการ สร้างสเก็ตนะครับ ก็คลิกเลยครับหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ลากจากจุดกึ่งกลางนะครับ นะครับ ลากให้เป็นเส้นตรงนะครับ ลากเป็นเส้นตรงพยายามนะครับ ลากเป็นเส้นตรงนะครับ ถ้าเส้นมันเฉียงนะครับ สเก็ตของเราก็จะเพี้ยนนะครับทำให้เราทำงานได้ยากขึ้นนะครับ ลากให้เป็นลักษณะคล้ายกับ ฉากเป็นตัว L นะฮะ ตัว L นอนคว่ำอยู่นะครับ เสร็จปุ๊บเราได้ สเก็ตที่เราต้องการเสร็จแล้วนะครับ เราก็ ไปทำการให้ขนาดนะครับ โดยใช้คำสั่ง Smart Dimension นะครับ ก็คลิกเลือกเลยครับ Smart Dimension นะครับ เราก็มาดูที่แบบของเรานะครับ ความยาวนะครับคือ สามจุดหนึ่งสองห้า นะครับ ส่วนความสูงก็คือ หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็ คลิกที่เส้นนะครับ แล้วก็คลิกวางนะครับ แล้วก็แก้ไขขนาดนะครับ สามจุดหนึ่งสองห้า นะครับ ทีนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเราก็กดเครื่องหมายถูกไปนะครับ หรือ Enter ก็ได้นะครับ แต่ทีนี้นะครับ สังเกตนะครับ ทศนิยมจะออกมาแค่สองจุดนะครับ เราจะเปลี่ยนทศนิยมให้เป็นสามจุดนะครับ โดยที่เราจะเลือกที่ฝั่ง หน้าจอด้านซ้ายมือของตัวเองนะครับ ที่ Tolerance นะครับ ด้านล่างนะครับก็จะมีตัว จุดทศนิยมที่จะโชว์ให้เราเห็นนะครับเราก็เลือกสามจุด นะครับแล้วก็มาคลิกที่เส้นนะครับที่ให้ขนาดนะครับ ก็จะแก้ให้เรานะครับเสร็จแล้วนะครับก็ ด้านข้างนะครับคลิกเลือกนะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับ นะครับเสร็จแล้วก็ความหนานะฮะความหนาของชิ้นงานคือจุดสามห้าเจ็ดนะครับไอ้จุดสามเจ็ดห้านะครับ จุดสามเจ็ดห้านะครับคลิกเลือกนะครับ ก็ ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า นะครับแล้ว enter ครับ ด้านนี้ก็ ต้องทำเหมือนกันนะครับ ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า นะครับ นะครับทีนี้มันเปลี่ยนนะครับเราต้องเปลี่ยนให้มันเป็นสามจุดทศนิยมสาม สามหน่วยนะครับก็คลิกเลยฮะ เปลี่ยนได้เลยนะครับคลิกเปลี่ยนได้เลย นะครับคลิกเลือกที่เส้นแล้วก็เปลี่ยน สามจุดนะครับเราก็จะได้สเก็ตของเรานะครับออกมาหลังจากนั้นแล้วนะครับได้สเก็ตเสร็จแล้วนะครับก็ ทำการ exit sketch ครับ exit sketch เสร็จแล้วนะครับเราก็ไปที่เมนู Feature นะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็กด คอนโทรล เจ็ด ครับให้ ขึ้นมาอยู่ในลักษณะของภาพสามมิตินะครับที่ที่แสดงผลออกมานะครับเสร็จแล้วก็ทำการ extrude นะครับให้เกิดเนื้อผิวงานขึ้นมาครับ ทีนี้เราก็มาดูแบบของเรานะครับเราจะ extrude หนาเท่าไหร่นะครับก็ หนึ่งจุดสองห้า นะครับเราก็ใส่เข้าไปเลยครับที่ ดี หนึ่ง เนี่ยที่ ความยาวของเขานะครับ หนึ่งจุดสองห้า นะครับแล้วกด enter ครับ นะครับความยาวเราก็จะ มีชิ้นงานผิวชิ้นงานโผล่มานะครับแล้วก็เครื่องหมายถูกครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้รูป ชิ้นงานที่เป็นตัว L ของเรานะครับทีนี้นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็มาดูแบบของเราก่อนนะครับผมจะสร้าง ชิ้นงานที่เป็นทรงกระบอกตรงนี้ทรงกลมนะครับซึ่งเราจะสร้างบนผิว นะครับของสเก็ตอันแรกของเรานะครับ เราก็เลือก นะครับที่สเก็ต ผิวด้านบนเลยนะครับของชิ้นงานเลยนะครับเลือกเสร็จปุ๊บก็สเก็ตครับ แล้วก็ create sketch นะครับ แล้วก็ control แปด นะครับให้อยู่ในรูปสองมิตินะครับแล้วก็คลิกไปที่ผิวสีขาวหนึ่งครั้งนะครับ ให้สีน้ำเงินหายไปนะครับเสร็จแล้วเราก็สร้างวงกลมครับ โดยที่วงกลมเนี่ยเราจะสร้างอยู่ในขอบของชิ้นงานนะครับแต่จะไม่สร้างที่จุดกึ่งกลางนะครับถ้าเราสร้างที่จุดกึ่งกลางเนี้ยเราจะไม่สามารถแก้ไขขนาดของวงกลมหรือระยะของทรงกลมได้เลยนะครับเราสร้างไว้ที่ใดที่หนึ่งก็ได้นะฮะในเส้นนี้แหละนะครับ แล้วก็คลิกนะครับแล้วก็กางวงกลมออกมา ผมแนะนำให้ทำเล็กกว่าชิ้นงาน ชิ้นแรกของเรานะครับ แล้วคลิกวางครับทีนี้เราก็มาดูแบบของเรานะครับ แบบของเรานั้นนะครับขอบของวงกลมจะ ชนขอบของชิ้นงานพอดี นะครับชนขอบชิ้นงานพอดี เราสังเกตว่านะครับ diameter ทรงกลมของเราคือ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ เราจะใช้วิธีแบบนี้ฮะ เราก็ใช้ Smart Dimension นะครับกำหนดขนาดจากทรงกลมก่อน ไปให้อยู่ขอบด้านบนก่อน ซึ่งอยากจะให้มัน ผิวของทรงกลมชิดกับขอบนี้พอดีแล้วก็ใส่ขนาดครึ่งหนึ่งนะครับของของ diameter นะครับก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับแล้วกด enter ครับ เสร็จแล้วนะครับเราค่อยให้ขนาด diameter ของรูปสเก็ตทรงกลมของเรานะครับ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับคลิก นะครับทรงกลมของเราจะถูกขยายนะครับให้ชนกับขอบของชิ้นงานพอดีนะครับพอได้อย่างนี้แล้วนะครับพอได้ทรงกลมเป็นที่เรียบร้อยตำแหน่งถูกต้องเรียบร้อยเราก็ exit sketch นะครับ exit sketch เสร็จเรียบร้อยครับก็ feature ครับ เมนู feature นะครับแล้วก็ control เจ็ดนะครับ control เจ็ด เสร็จแล้วนะครับเราจะทำการ extrude นะครับโดยที่เราจะ extrude ให้ขึ้นทั้งด้านบนและ และด้านล่างนะครับก็ extrude นะครับคลิก extrude นะครับทีนี้นะครับในการคลิก extrude เนี่ยผมจะให้มันขึ้นทั้งสองด้านพร้อมๆกันเลยนะครับ ที่ x คำสั่ง extrude นะครับที่เมนูของเขานะครับด้านซ้ายมือนะครับก็จะมี direction หนึ่ง และก็ข้างล่างนะครับเป็นกล่องสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับที่ยังไม่ติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับเป็นคำว่า direction สองนะครับเราติ๊กเครื่องหมายถูกเข้าไปครับ นะครับพอติ๊กเครื่องหมายถูกปุ๊บ direction สอง ก็จะโผล่มาด้านล่างนะครับซึ่งทีนี้เราก็สามารถให้ขนาดได้ว่า จะสูงขึ้นมาจากสเก็ตเท่าไหร่หรือจะ ต่ำลงจากสเก็ตยืดออกไปเท่าไหร่นะครับก็มาดูแบบของเรานะครับ ทีนี้สเก็ตเราอยู่บนผิวด้านบนนี้นะครับสูงขึ้นมานะครับ ความยาวทั้งหมดของทรงกลมของเราสองนิ้วนะครับ ต่ำลงมานะครับก็คือขนาดตรงนี้นะฮะ หนึ่งจุดห้า นิ้วที่เหลือก็คือ ศูนย์จุดห้า นิ้วเราก็ไป ใส่ในตัว direction หนึ่งนะครับ ศูนย์จุดห้า นิ้วก็กด enter ครับ แล้วก็ข้างล่าง หนึ่งจุดห้า นิ้วกด enter นะครับเสร็จแล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกหรือกด enter อีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับ นะครับชิ้นงานของเราก็จะออกมานะครับแล้วก็คลิกลองหมุนชิ้นงานดูโดยที่กด ลงไปที่ลูกกลิ้งของเมาส์นะครับมันก็จะสามารถกดค้างไว้นะครับ แล้วก็หมุนชิ้นงานดูอ่า พอได้ชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็มาดูแบบของเรานะครับ แบบของเรานะครับก็จะมีเจาะรูนะครับมี fillet แล้วก็มีรูอีกสองรูที่เจาะบนผิวตรงนี้เราจะเจาะรูตรงตรงกลางทรงกลมก่อนนะครับเราก็เริ่มเลยนะครับ คลิกไปที่ผิวด้านบนของทรงกลมนะครับ แล้วก็สเก็ต นะครับ แล้วก็ create sketch นะครับ แล้วก็ Control แปด นะครับ คลิกผิวสีพื้นสีขาวครั้งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็สร้างรูปทรงกลมขึ้นมานะครับหนึ่งรูปนะครับ แตะไปที่วงกลม นะครับ แตะไปที่วงกลมนะครับ วงกลมก็จะเกิดจุดศูนย์กลางขึ้นมา ก็เอาเมาส์ไปคลิก เลือกนะครับ แล้วก็คลิกกลางวงกลมออกมานะครับ เสร็จแล้ว เราก็ใช้คำสั่ง Smart Dimension กำหนดขนาดทรงกลมให้เขานะครับ ขนาดทรงกลม ที่จะเจาะนะครับ ก็คือ diameter ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไปครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วก็กด enter ครับ เราจะได้รูปทรงกลมขึ้นมานะครับ สเก็ตรูปทรงกลมขึ้นมาเสร็จปุ๊บก็ exit sketch ครับ นะครับ exit sketch เสร็จแล้วนะครับ ก็ไปที่เมนู feature ครับพอนะจากนั้นก็กด control เจ็ด นะครับ ให้อยู่ในรูปของสามมิตินะครับ เราจะเจาะรูจะตัดนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง extrude cut นะครับ cut นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาเมาส์ไปจับที่ปลายลูกศรนะครับ แล้วก็กดค้างไว้นะครับ คลิกค้างไว้ แล้วก็ดึงลงมาให้ทะลุชิ้นงาน ของเรานะครับ พอเราเจาะทะลุนะครับ แล้วก็เครื่องหมายถูกครับ ชิ้นงานของเราก็จะเจาะทะลุได้นะครับ ทีนี้เราก็จะมีเจาะรูสองรูนะครับ นะครับ เราก็คลิกเลยฮะที่ผิวนะครับ คลิกที่ผิวด้านบนนะครับ เพื่อที่จะเจาะรูนะครับ แล้วก็สเก็ต นะครับ แล้วก็ create sketch นะครับ เสร็จแล้วก็ Control แปด ครับ Control แปด เสร็จแล้วนะครับ เราก็คลิกที่พื้น นะครับ สีขาวให้สีน้ำเงินมันหายไปนะครับ เราก็ไปดูแบบของเรา นะครับ แล้วเราก็จะเจาะอยู่ตรงนี้นะครับ รูปทรงกลมอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงกลางนะครับของชิ้นงานนะครับ แต่จะเยื้องจากขอบหรือศูนย์ของเกาของวงกลมเนี่ยคือ สองจุดหนึ่ง สองจุดหนึ่งสองห้า นะครับ ก็สร้างเลยฮะ ทรงกลมครับ ไซเคิลนะครับ แตะที่ขอบของงานนะครับ ขอบของงานเห็นไหมครับ ก็จะเกิดจุดศูนย์กลางขึ้นมา แล้วก็เมาส์มานะครับ เมาส์มา ไล่มานะครับ ก็เจอเส้นปะนะครับ เกิดเส้นปะเสร็จปุ๊บก็คลิกวางเลยครับ คลิกวางทรงกลม นะครับ แล้วก็ดึงออกมานะครับให้เกิดทรงกลม แล้วก็ Smart Dimension นะครับ ใส่ Diameter ให้วงกลมซะนะครับ Diameter ศูนย์จุดห้า นะครับ Diameter ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า พิมพ์เข้าไปกด Enter นะครับ เสร็จแล้วนะครับ Diameter ตัวนี้จะห่างจากแกนหรือห่างจากจุดศูนย์กลางของวงกลมเนี้ยก็คือ สองจุดหนึ่งสองห้า นะครับ ก็ Smart Dimension นะครับ คลิกที่วงกลม สเก็ตของเรา เสร็จปุ๊บก็คลิกที่ แกนก็ได้นะครับ จุดกึ่งกลางของแกนนะฮะ แกนตรงนี้ แล้วก็ดึงมาให้ในเป็นแนวเส้นตรงนะครับ แล้วก็คลิกเลยนะครับ สองจุดหนึ่งสองห้า นะครับ แล้วก็กด enter ฮะ นะครับ วงกลมก็จะขยับเข้ามาในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ ตัว ขนาดระยะห่างที่ที่โชว์ขึ้นมาเนี่ยนะครับจะเป็นสอง สองจุดทศนิยมสองจุดนะครับ ซึ่งเราก็ ไม่ต้องไปใส่ใจกับมันมากนะครับ เพราะว่าเราพิมพ์ถูกแล้วแก้ไขถูกแล้วนะครับ หลังจากได้นี้มานะครับเราก็ทำการ exit sketch นะครับ exit sketch เสร็จแล้วก็ทำขั้นตอนเดิมครับ feature นะครับ control เจ็ด นะครับ เสร็จแล้วก็ต้องการตัดก็ extrude cut นะครับ ทะลุไปแล้วนะครับ ความยาวเท่าไหร่ก็ได้ขอให้ทะลุนะครับ ก็เครื่องหมายถูก นะครับ เสร็จแล้วก็ เจาะรูด้านข้างตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดูแบบของเรานะครับ เจาะรูด้านข้างนะครับ ตรงกลางไหมตรงกลางเหมือนเดิมนะครับ เราก็ เริ่มเลยนะครับ ก็คลิกที่ผิวครับ เสร็จปุ๊บก็ sketch นะครับ create sketch นะครับ แล้วก็ control เจ็ด ไอ้ control แปด นะครับขอโทษทีนะครับ control แปด นะครับ เสร็จแล้วก็สร้าง รูปทรงกลมนะครับ แตะที่ขอบ นะครับ เกิดศูนย์กลางเกิดเกิดจุดศูนย์กลางแล้วก็เมาส์ไปขยับขึ้นไปให้เกิดเส้นปะขึ้นมานะครับ แล้วก็คลิกวาง วงกลมนะครับ แล้วก็ Smart Dimension นะครับ ให้เขานะครับ ขนาดก็คือ ศูนย์จุดห้า นะครับ diameter ศูนย์จุดห้า นะครับ แล้วก็ Enter แก้ไขนะครับ แล้วก็ขนาดความสูงจากขอบด้านล่างของชิ้นงานนะครับ เราคลิกไปที่วงกลมเลยนะครับ เส้นวงกลมลองคลิกขอบด้านล่าง แล้วก็คลิกออกมาด้านข้างนะครับ เพื่อเราสามารถมองเห็นได้ชัดเจนนะครับ ว่าเราคลิกถูกไหม นะครับ ความสูงก็คือ ศูนย์จุดห้า นะครับ ความสูงคือ ศูนย์จุดห้า ก็แก้ไขนะครับ นะครับ ชิ้นงานอยู่ตรงกลางพอดีเราไม่ต้องไปใส่ว่าขอบด้านข้างกับทรงกลมจะห่างเท่าไหร่นะครับ เพราะเรา เริ่มต้นจากตรงกลางชิ้นงานพอดีนั้นก็ เสร็จปุ๊บนะครับเราก็ exit sketch นะครับ แล้วก็ไปที่เมนู Feature ครับ แล้วก็ Control เจ็ด นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ extrude cut นะครับ มันยาวไปถึงโน่นนะครับ ถึงผิวทรงกลมเราก็ดึงกลับเข้ามานะครับ คลิกที่ปลายลูกศรแล้วก็ดึงกลับเข้ามานะครับ แล้วก็ เครื่องหมายถูกครับ หรือโอเค Enter ก็ได้นะครับนะครับ เราก็จะได้รูเจาะที่เราต้องการขึ้นมานะครับ สุดท้ายนะครับก็คือทำ fillet นะครับ ทำ fillet ที่มุมด้านในเนี้ยนะครับ fillet รัศมี ศูนย์จุดหนึ่งเก้า นะครับ ก็ คลิกที่ fillet นะฮะ เสร็จแล้วก็แก้ไขที่ fillet parameter นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า แล้วกด enter หนึ่งครั้งนะครับ พอกด enter หนึ่งครั้งเสร็จแล้วเราก็มาคลิกเลือกที่เส้นเลยนะฮะ เลือกที่เส้น นะครับ เสร็จแล้วก็กด enter หรือเครื่องหมายถูกก็ได้นะครับ โอเค คลิก นะครับ ชิ้นงานของเราก็จะถูกทำให้เกิดเป็นส่วนโค้ง fillet ขึ้นมานะครับ นี่ก็จะเป็นการเขียน part อีก part หนึ่งนะครับ ที่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็จะมีวิดีโอออกมาเรื่อยๆนะครับ เสียง เบาบ้างอะไรบ้างก็ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือว่าจะมี แบบงานให้ทดลองเขียนให้ดูก็ฝาก คอมเมนต์หรือฝากแนบไฟล์เข้ามา ใต้คลิปได้เลยครับ ขอบคุณครับ